พร้อมเข้าที่ครับหนูน้อยเจ้าเวหาครับขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ระวังเด้อพี่น้องเด้อกองมือกัน เอาตรงที่ละมันค่อยบ่ได้เบิ่งยากมันก็บ่ได้เบิ่งโดน <laughs> เข้าที่ครับสาวน้อยพิบูลรักษ์ครับ1 2 3ปล่อยครับ
จำเรียบ โอ้โห
พร้อมเข้าที่ครับศิลปชัยครับ1 2 3ปล่อยครับ
อันนี้ค่ายหยังเนาะครับเนี่ย
ขายถั่วครับ
คนขายถั่ว ขายคนขายถั่วครับผม
พร้อมเข้าที่ครับของไอตัวนิ่มครับบวกคนขายถั่วขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
โอ้เป็นดีคือกัน จำลิฟต์คือกันบ้างเนี่ย
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
คนขายถั่วครับบังที่สองครับผม
13ถอยไกลๆเด้อพี่น้องเด้อบังไฟเป็นบริลานเด้อ เข้าที่คงจะเรียบร้อยครับคนขายถั่วครับ1 2 3ปล่อยครับ
ขึ้นงามครับบังนี้ขึ้นงามครับ หายลิบ มิดซีรีบ่เห็นจ้อยเข้าขี้ฟ้า
สาวน้อยพิบูลรักครับบังที่สามครับแก้มือครับหลังจากที่บังแรก ขึ้นไปบ่ฮอดวิครับบุมบั่มครับผม
1 2 3ปล่อยครับ
ขึ้นสวยขึ้นสวย
ไปครับบังเล็กครับของสาวน้อยที่บุญรักครับไปอยู่ พร้อมเข้าที่ครับอัมพวันครับขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
โอ้บัง ที่นี่นะครับพี่น้องครับ ขึ้นงามครับ เอาได้กี่ฝา หายมิดซีรี
นะยังไงก็มองช่วยๆกันนิดนึงเดี๋ยวกรรมการไม่เจอ
ออกเด้อครับออกเด้อออกเด้อออกเด้อ
เบิ่งได้พี่น้องเด้อ
ลองผานะครับหนึ่ง สอง
ตามลงมา เตะครับรองขาครับ
อ่ะบังได้พร้อมแจ้งนะครับเด้อบังน้อยบังใหญ่นะครับ
งามมาหางมังไฟซะบอก
เอาเกียร์ตุ๋มบอก พร้อมบอกอ่ะเกียร์ตุ๋มพร้อมเอาถอยกันเด้อมัดหางไว้จังได เกียร์ตุ๋มพร้อม บังเล็ก
ครับเจ๊ตุ๋มครับ จับให้มันถือสายเด้อ ถือต้องไฟเข้าเจ้าเด้อ
อ่ะพร้อม
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ไปครับเจ๊ตุ๋ม
นี่ต้องไฟขึ้นน้ำที่เงี้ยนหูสิ
ไปครับบังเล็กครับเจ๊ตุ๋มครับไปอยู่
ก้นมาทั้งคน
เข้าที่ครับน้องเค้กครับ1 2 3ปล่อยครับ
มิด จำลิบ น้องเค้ก
ไปเป็นเกียวไปครับ เข้าที่ครับมหาโสบังเล็กครับ1 2 3ปล่อยครับ เรื่องความก็ความได้ครับของน้องเค้กความได้ก็ ลดที่ระดับไปด้วยครับน้องเค้กครับอย่างปีกลากส่วนไปมาครับมหาโสบังเล็ก
เฮ็ดเองวะ โอ้ฝีมือแล้ววะ
บังต่อไปก็เตรียมไปเลยพี่น้องบังต่อไป
แจ๋ว
เข้าที่ครับมากับใจครับ1 2 3ปล่อยครับ
มีแกว่งเล็กน้อย เข่าหีฟ้า หายมิด
ไปโชคดีครับมาไกลใจบุรีครับ1 2 3ปล่อยครับ
บิ๊กบึ้มครับ
ตีตลอดครับบังเล็กครับมาไกลใจบุรีครับตีตลอด เข้าที่ครับสอสุริยาครับ1 2 3ปล่อยครับ
มาเบิ่งสอสุริยะ สวยงาม มิด
ไปครับสอสุริยาครับไปอยู่ ปลาอ้อยตัวนี้เนาะบาท มาครับย่าเงินครับบอกจอมจีจูครับขอให้โชคดีบ้างใหญ่ครับ1 2 3ปล่อยครับ
ย่าเงินครับ ขึ้นอย่างสวยงาม
เห็นบ่ละพี่น้องเครื่องบินบักไก่ไปนี้พ่อแห้ง เครื่องบินเขาจีปลาบังไฟกับเขาจีปลาคือกัน ลำตัวถือว่าสุดยอดครับ จอมจีจูครับ ไปดีครับลำตัว บวกย่าเงิน